แล้วขายอะไรดอก โล 200 พอได้ใช้อยู่แล้ว
เออ บักถั่ว บักแน่พุ้นอ่ะ บักถั่วหยังนี่เนี่ย
จักแล้วเขาเจ้าว่าบักถั่วไร่ข้าง มีบักถั่วแหล่เที่ยว
บักถั่วแหล่งามเนาะ
คล้ายๆ ถั่วปี มันคล้ายๆ ถั่วปีล่ะ
ครับ ถั่วปี แต่ว่าหั่น
ทางบ่แม่น
แต่ว่างามเด้ ผมว่าบ่มีเพลี้ยมีอันนั้นเลย อันนั้นเป็นถั่วค้าง
นี่ถั่วค้างอันนี้
ฝั่งพุ้นบักเขือเทศ
เนี่ย เขือเทศสีชมพูอะ ตำบักหุ่ง
ใส่ตำบักหุ่ง คักโพด เออ
ใกล้จะเริ่ม ใกล้จะพอได้เก็บแล้ว
ครับ ฝั่งนี้เป็นบักอึ
เออ บักอึเฮาปลูก
โอ้ย บักอึบักเขือเทศใส่กันผสมผสานกันไป น้ำบ่ถึงก็ปลูกได้บักเขือบักอึน่ะ
มันก็สูบน้ำสาแล้ว สาสองหน่วย
ดูดน้ำสา เบิดแล้ว เบิดแล้วน้ำสา
เบิดแล้วหน่วยหนึ่ง ยังหน่วยหนึ่ง
<laughs> ได้การเยอะ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ เป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญา เศรษฐกิจชุมชน และก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆ ไอเดียการสร้างอาชีพ วันนี้มาชมแปลงผักแบบบ้านๆ ปลูกเพื่อกินเพื่อขายนิดๆ เนี่ย คุณลุง ลุงสวัสดีครับ นี่แหละเขาเรียกว่า
ครับ
การบำบัดทางสุขภาพปลูกผักเนาะลุงเนาะ ลุง แม่นครับ บ้านเฮาบ้านหยังนี่
บ้านสงเปือย
สงเปือย ตำบล
สงเปือย หมู่ 4 ตำบลไฮยอง
ไฮยอง พังโคน
ครับ
สกลนคร
ครับ
ผมปีที่แล้วผมก็มาหาอยู่ เออ มาหา 2 ปีแล้วเนาะ ปลูกบักถั่วเนาะ งามคักเนาะ
อันนี้บ่ได้ค่อยปลูก มันบ่มี มันงัวหลายของมันนี่ปลูกบ่ได้
ครับ งัว เลี้ยงงัวนำ
เลี้ยงงัว
เออ สุขภาพก็ค่อยดี วันดีขึ้นไปอยู่ดอก
มื้อนี้มันบ่ค่อย มีโรคประจำตัวเนาะ
เนี่ยโรคประจำตัว แต่ว่าเฮาก็นี่แหละ เอาผักเฮานี่แหละ พืชผักสวนครัวเฮานี่แหละ บำบัดเอา
บ่ได้อยู่ได้กินแล้ว เก็บบ่ได้ ขายของสมบ่ได้
ลุงปลูกผักงามเนาะ ผมว่าปีมังกรมากก็งาม มันมีเทคนิคการปลูกอยู่เด้ผมว่า แม่นบ่ คืออย่างบักถั่วนี่ บักถั่วหยังเกาะ บักถั่วเป็นพุ่มๆ นี่ เขาเอิ้นบักถั่วหยัง
ถั่วไร่ค้างอันนี้เขาฮ้อง
ถั่วไร่ค้าง ซื้อมาจากตลาด
ซื้อมาจากบ้านเฮานี่แหละ ตลาดนี่นะ
บ่
เป็นซอง
ซองละจักบาทซื้อมานะ
มันซองละ 20 บาทหมดมันซื้อ
โอ้ย ซอง 20 บาท
นั่นบักถั่วฝักยาวอัน
ถั่วฝักยาวอันนี้
ลำน้ำพองนั่นน่ะ
ลำน้ำพองสองบ่
พองหนึ่ง
พองหนึ่งบ่ มันแตกต่างกันจังใดอันลุงอัน
คันลำน้ำพองสอง
ครับ
มันสิหน่วย อันนี้สิหน่วยยาว
เออ
คันลำน้ำชีมันสิเป็นหน่วยสีเขียว ตำบ่แซ่บ
อ๋อ
มันจะมีลำพองลำน้ำชี
ครับ ที่คนฮิตๆ ซื้อกันอยู่เดี๋ยวนี้
เขาฮิตตัวนี้ ลำน้ำพองหนึ่งนี่
เออ ลำพองหนึ่ง ลำพอง
มันจะหน่วยขาวหน่วยงาม กินหวานตัวนี้
บ่
ตำแซ่บ
เอาย่างเบิ่ง ย่างเบิ่ง ระวังเหยียบยอดมัน
ตายเลย
ย่างคล่องๆ ย่าง เอาข้างล่างก็เป็นบักแตงตัวนี้
บักแตงแล้วปลูก ย้ายแล้วปลูกเสริมไปโลดเนาะ
ปลูกเสริมไปโลดเนาะ
พอได้เก็บกิน
เออ
เนี่ยมื้อเราก็เก็บแล้วนี่
เออ พอเก็บไปส่ำนี่
มื้ออื่นก็เก็บแล้ว ธรรมดาก็เก็บตัวนี้แล้ว
เออ งาม งาม มันสิเป็นรสชาติจั่งใดเพิ่นนี่
จะแซ่บคือกันอยู่ หักมันก็ได้
อันนี้ผมว่าสิตำแซ่บกว่าเด้ผมว่าเห็นบ่
แม่น แล้วแต่ผู้มัก
เออ
มื้อมันจั่งสิเก็บไปของถมบ้านพังแดงมื้อน่ะ ก็จะพอเก็บแล้ว โอ้ บักถั่ว
มันละงามเนาะลุงเนาะ วิธีการปลูกลุงบักถั่วพุ่มอันนี้นะ เขาปลูกจั่งใด วิธีการหยอด
ปลูกคือกันนี่แหล้ว ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยแล้วก็ผ้ายางปกกันแล้ว
ผ้ายางปก
ใส่ฝุ่นรองฝุ่นรองปุ๋ย รองฝุ่นรองปุ๋ยแล้ว
ครับ ครับ
พวกผ้ายางปก ปดบ่อย คันบ่ปูผ้ายางบ่ได้เป็น บ่เป็นหยังเลย
แม่นบ่
หญ้ากินเบิด
บัดนี้แม่นอยู่ติ
ก็เจ้าเขาจะปูผ้ายางมาปลูกสวน
โอ้ ต้องมีผ้ายาง
เออ เห็นบ่เขาปูหญ้าท่วม เห็นบ่น่ะ บ่ปูผ้ายางนะ
เออ บ่คุ้มผ้ายางนี่ติ
บ่เป็น บ่ได้กิน บ่ได้ขายดอก
แม่นบ่ ต้องมีอันผ้ายางคลุม
อันนี้เขาเอาหญ้าถึงนี่มะเขือเทศนี่
เออ เออ เออ
เอาหญ้านี่จังส่ำนั่นน่ะ
แม่นบ่ คันเฮาบ่เอาหญ้าออกมันก็กินอาหารนำเฮา
โอ้ย กินอาหารนำ บ่ไปเลยเหรอ
ผักก็หยุดเลยแม่นบ่
หยุดเลย
หยุดการเจริญเติบโต นั่นนะครับ เทคนิคของลุงเพิ่น
บริษัทเขาเจ้าปลูกผ้ายางเบิดเห็นบ่น่ะ
เออ คันบ่คลุมผ้ายางก็ลองเบิ่งเลย
บ่ได้ ใส่ปุ๋ยน้อยหลายก็อย่า
แม่นบ่ เป็นจั่งซั่น
หญ้ากินเบิด กินปุ๋ยกินหยังเบิด
เออ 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 มันเป็นแนวนั้นเนาะ นั่นเห็นบ่ เพิ่นนี่โดนมาได้แล้วบักถั่วลำน้ำพองนี่
โอ้ย เฮาลง สิฮอดเดือนแล้ว เพราะว่าเมื่อเฮาปลูกนับโลด 45 มื้อได้เก็บ
แม่นบ่
ลำน้ำพองนี่
น้ำหนาวเป็นจั่งใด มันออกช้าบ่
ก็คือกัน เพราะว่าเฮาว่ามันได้สองน่ะนะ 45 วันเก็บเกี่ยวได้ก็ว่านะ
การใส่ปุ๋ยลุงเป็นจั่งใด
ใส่สูตร 15 แล้ว
สูตร 15 หยอดเอาน้ำ เอาปลายซ้อนหยอด หยอดใส่ลงบ่
ใส่สูตร ใส่ซ้อนหนึ่ง
อ๋อ
กับขี้งัวข้างใต้
ขี้งัวใส่ ก็คือเริ่มต้นหยอดใส่หลุมปั๊บ ประมาณมันป่งขึ้นมา 15 มื้อเป็นยอดออกมานี่ก็ใส่ปุ๋ยอยู่บ่
บ่แล้ว ใส่นำกันโลด พร้อมกันเทื่อเดียว
พร้อมกันเลยบ่อ๋อ
ครับ
คลุกไปใส่กันเลย กับดินเลย
ยามเป็นขึ้นหลายๆ เฮาจั่งแซงปุ๋ย จั่งแซงปุ๋ยใส่อีก ก็ว่ามันเป็นหมากหลายแล้วนะ
ครับ ครับ ครับ
ว่าย้านปุ๋ยเบิด
เออ
คันปุ๋ยเบิด ปุ๋ยหยังจึงบ่แตกดอกแตกหยัง
ใส่ปุ๋ยจักเทื่อลุง อันปุ๋ยบักถั่วนี่ สองอันประเภทนี่
โอ้ย ใส่ มันใส่สองเทื่อแล้วมัน
ใส่สองเทื่อ ประมาณอายุมันจักโดน จั่งใดจั่งใส่
มันขึ้นมา มันออกหมากหลายๆ สิ เฮาเก็บเทื่อสองเทื่อมันจะเป็นชุดอยู่เด้
ครับ
มันจะเบิดชุดดอกแล้ว มันทางดอกมาจั่งใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย
อ๋อ คันทางดอกมาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย ดกเลยแม่นบ่
เออ
อันนี้ยังบ่ได้เก็บบ่นี่ครับ
ยังบ่ได้เก็บ
ได้จักมื้อแล้ว อันเพิ่นบักถั่วเพิ่นนี่
โอ้ย ปลูกจักสิพอเดือนแล้ว ว่าเป็นดอกกันนี่ ว่าที่เขาว่าที่สองมันเขาว่า 45 วันเขาว่าเริ่มเก็บเกี่ยวได้เขาว่านะ
ครับ ครับ
มันก็จะออกดอกออกหยังเลยนี่
เพิ่นนี่ปลูกพร้อมกันบ่ อันพวมพุ่มนี่
พร้อมกัน ตัวนี้ดอกกว่า
เพิ่นนี่คือออกงาม
เพิ่นนี่ออกก่อน เออ เพิ่นนี่ดอกกว่า ดอกกว่าตัวนั้น
เออ เพิ่นคันว่าตำนี่ก็ต้องแบบนี้เด้ ผมว่ามันสิหอมเนาะ
แม่นเขาก็แม่นเขาใหญ่เขาดออยู่แล้ว มันเขาก็ได้
เพิ่น เขาเอิ้นถั่วปีบ่นี่เนาะ
จัก คล้ายๆ กันอยู่
ถั่วปี ถั่วปีคล้ายๆ กัน แต่ว่าดอกงาม เบิ่งดอกมันดูพุ้นน่ะ มันแตกออกเบิดทุกอันเลย โอ้ย นี่แหละ
มื้อแล้วก็เก็บแล้วนี่
เออ ยายเก็บไปขาย ไปขายตอนนำหมู่บ้านเฮาบ่
คลองถมพังแดงเนี่ยมื้อวันอาทิตย์
อ๋อ พังแดง
วันเสาร์ก็คลองถมตลาด
ตลาด
วันศุกร์กับวันพังแดงอีก
ยายเพิ่นไปขายจักมื้อ
โอ้ย มันมีของยังไม่ได้ไปขาย
เออ คันมีก็จั่งไปขาย
เออ บ่มีก็บ่ได้ไป
เออ ได้การ ได้การ เอาย่างเอา
ยิน
ออกกำลังกาย เป็นบำบัดไปได้อยู่บ่จั่งซั่น
โอ้ย
ไปพี้ก็ได้ พี้เฮาไปทางพี้ พี้ ไปทางพุ้นก็ได้ตา
ไปออกไปโคกบักกอกพุ้นจ้ะ
เออ เออ ไปเบิ่ง อู้ บักกอกคือคักแท้
โอ้ กอกแท้ได้กอกต้นนี่
บ่ บักกอก บ่ เบิ่งต้นบักกอกพี่น้อง
มันมักสุกช้า ปีใหม่จั่งสุกจั่งหล่น
พุ้นน่ะ บักกอกเต็มต้นเลยบาดนี้
โอ้ย เอาไปขายบ่ได้คู่กัน
แม่นอยู่บ่
เขาเจ้าว่ามันตำแซ่บเนื้อหลาย
นี่
ตำใส่บักหุ่งจะบ่แหล่
โอ้ เบิ่งในบักกอก เบิ่ง
คันตำบักหุ่งจะบ่แหล่นะ
แม่นติ
มันบ่แหล่
เอ้า
แต่บักหุ่งจะบ่แหล่
มันหล่นแล้วบ่
โอ้ย เก็บได้สองหน่วยเช้านี่ก็ได้
โอ้
แล้วก็เริ่มหล่น
เริ่มบักกอกก็ได้มาได้เต็มต้น ขายเพิ่นนี่ก็ได้หลายร้อยอยู่ผมว่า
เออ
ได้การอยู่ ต้องย่างออกกำลังกายดูๆ
ย่างนำงัวแล้ว
เนี่ย เบิ่ง เบิ่ง ย่าง ย่าง ย่าง
ย่างนำงัวนั่นน่ะควายแล้ว
เอาตายข้างนอกก็ได้ ผมย่างเข้ามาเบิ่งนี่ บักเขือเทศเบิ่งจักหน่อยกัน
เออ เขือเทศสีดาเขาฮ้องน่ะ
บ่
พันธุ์สีดา สี
นี่
เออ สีดาคือบักเขือเทศตำบักหุ่ง
โอ้
พันธุ์สีดาเขาฮ้อง
เขาเจ้าขายราคาเป็นจั่งใดปันเพิ่นนี่
โอ้ย ช่วงนี้มันออกหลาย บ่แพง มันบ่ ฮะ กิโลละจักบาท เขาขายถุงละ 10 บาท มันอยู่ของถุงบักใหญ่นี่นี่
โอ้
คันออกยัง คันออกพร้อมกันสิถืกโลด
ลุงแนะนำว่าเฮาปลูกยามหาไปจังหวะช่วงราคาแพงๆ
แม่นอยู่
จ่งไว้จักไฮ่แหน่เป็นหยัง อันปลูกผักนี่
เฮ็ดอยู่บ่ เฮ็ดยากเด้ล่ะ คันฝนลงมาเฮ็ดยากเด้ล่ะ
บ่
คันฝนลงมันก็บ่เป็นดอกเป็นหยังโลด
แม่นติ
ปีกายปลูกช่วงเดือนเมษามันสิเป็นราคาบ่ว่านี่ เฮาปลูกช่วงเดือนกุมภามีนานี่บ่มีดอกบัดนี้ ดอกหล่นสิเบิด
อ๋อ มันเป็นจั่งซั้นเนาะ
มันเฮ็ดอากาศร้อนมันจะหล่นโลด เฮ็ดยาก
คันเฮ็ดได้ยามที่มันขัด
เห็นว่าเขาปลูกมันที่เขามาขายตามร้านน่ะ เขาจะปลูกใส่คำปะมาแต่ยางในรถตัว
โอ้
เฮ็ดเป็นแนวมุงตัว ใส่น้ำหยดตัวเขาปลูกน่ะ เขาเจ้าเอามาขายตามร้าน
ครับ กะซั้นบ่ได้กินแม่นบ่
แบบเขาเฮ็ดประเทศอิสราเอลนี่ เฮ็ดนอก เฮ็ดเป็นคำปะมา คือบริษัทเอสโกเฮ็ดนี่นะ
ครับ ครับ เป็นจั่งซั้นเนาะ คันซื้อมาจั่งซี้นี่ เฮาซื้อมาหลายปานใด เม็ดพันธุ์มัน
คันป๋องกระป๋องละ 300-400
นี่
ตัวเฮาบ่ได้ใส่เบิด เฮาก็ไว้หลายๆ ปี
เออ
จะใส่ตู้เย็นไว้ ปีมาปีหน้าเขากล้าอีก
ปลูกพืชพันธุ์แบบนี้แหละมันได้ราคา ผมว่ายาม
อันนี้มันแก้ว
บ่ได้ก็ อันนี้หมากหยังนี่
มันแก้วประเทศนอกตัวนี้
มันแก้วนี่
ลูกเขยส่งมาให้จากกรุงเทพฯ พุ้น
บ่ มันเป็นหัวใหญ่บ่
บ่แม่น มัน มันมีคู่สีคู่หยังบ่เคย ที่ว่ากินมันก็แซ่บอยู่
บ่
ทำลงหัว
นี่แหละ อยู่กับป้าสองเฒ่า เลี้ยงงัวนำบ่
งัวทางใต้พุ้น
งัวมีจักตัวเดี๋ยวนี้
โอ้ย เหลือห้าตัว ตายบางเดือน
ราคาเพิ่นเดี๋ยวนี้ ราคางัว
โอ้ย คือเก่าตายนั่นล่ะ ไปเป็นนายกก็ได้
มันก็พอส่ำนั่นน่ะติ บัดราคาขนาดเขียงแพงอยู่เนาะ
จักราคาเขียงมันยังเป็น 300 อยู่
เออ 300 280 อยู่เด้ บัดเฮามาเอางัวนำเฮาคือถูกแท้เนาะ
โอ้ ตัวละหมื่นกว่า
แม่นอยู่ติ
เออ
งัวตัวบักใหญ่ก็ได้ คันแม่นยามแพงๆ มันตัวเกือบ 30,000 โอ้ย เด้
สมัยมานอนนาปีแรกอันนี้ เออ แม่กับลูกซื้อ 65,000 มาเลี้ยง
เออ
บัดนี้เขาถามซื้อแม่กับลูก 30,000 จะได้บ่แม่กับลูกน่ะ
เออ
เขาซื้อเฮานี่นะ
โอ้ย ก็บ่ได้แล้วเนาะ
20,000 ปลาย
<laughs>
เนี่ยพ่อค้าเนาะ
เออ มันเป็นจังซั่นล่ะ อันบักถั่วเพิ่นเฮ็ดข้างงามๆ เบิ่งพี่น้องเพิ่น ข้างบักถั่วเพิ่นน่ะ เบิ่งแน่เพิ่นน่ะ ถั่วอันลำน้ำพองครับ ลงส่ำนี้ก็ได้เงินหลายร้อยอยู่ดอก เป็นพันอยู่ดอก ผมว่าๆ
โอ้ ดอกเก็บไปเรื่อย
เก็บไปเรื่อยๆ มันอายุการมันโดนบ่ลุง
โอ้ โดนอยู่ดิ
อายุเฮาตอนเฮาเก็บนี่
เก็บคือแค่เดือนมันเก็บไปสิเบิดจังสิว่า
แม่นบ่
จังสิว่า
เออ หมุนเวียนไปเด้อ
ก็ลุง สิเบิดก็แทงปุ๋ยไปเรื่อย ก็แตกดอก แตกยอด แตกดอกออกมาเรื่อย
ช่วงหน้าฝนก็จ่งไว้ปลูกแน่ จะเสียดายแล้ว เอาไปคู่หนึ่งเดียวหนึ่ง เออ เอาไว้นี่ พวกล็อกนี่ ผมว่ามัน
เพราะงั้น
ระบายน้ำดีๆ
ปลูกหญ้าแล้วเพราะไถหญ้าถิ่มปลูก
บ่ ปลูกหญ้าเข้าไป
ปลูกหญ้า
บักถั่วมันก็งาม น้ำคลองเขาเจ้าเฮ็ดคลองน้ำ
เจ้าเฮ็ดคลองซอย
เอา หมู่บ้านผมเขาเจ้าบ่ได้ปล่อยบ่ หมู่บ้านเมื่อก่อนนี่
เจ้าบ่ปล่อย เพราะครั้งนี้เขาเฮ็ดคลองซอย
คลองซอย เฮาบ่ได้ เฮาใส่น้ำของสระเฮา
เขตเขาเจ้าปิด มาที่แถวมาตลาดได้อยู่ดอกแถวนั้น
เออ เออ เออ
เฮ็ดสะพานช่องเปื่อยนี่
อันนั้นก็คือคอกงัวติ
เออ
คอกงัวเฮาล่ะติ
คอกงัว
เออ นี่แหละ ความสุขเฮาอยู่นี่ล่ะ สิไปไส
โอ้ย
อยู่กับเฒ่าสองเฒ่า
ขึ้นมาบ้านบ่เข้าเฮือนหมดแล้ว
เออ
ติดทุ่งนาล่ะ
เออ
สว่างเสวยบรรยากาศดี
ของลุงมีจักไร่
โอ้ย นาสองแถวมัน 8 ไร่ สองแถว
8 ไร่ ระบบน้ำมันบ่อึดดอก ยามน้ำมาก็ได้
โอ้ย น้ำคลองมาเบิดดอกได้ปิดไปมันไหลลง
เออ นี่แหละ ความสุขเฮาเฮ็ดไป
เบิดน้ำเบิดในดอก
เออ
น้ำใส่ก็น้ำใส่ก็เจาะบาดาลใส่เอา เปิดเอาโลด
ครับ น้ำไฟฟ้าก็ถึงแล้ว
เออ
เขาเรียกการประยุกต์เฮ็ดเกษตร ประยุกต์เกษตรก็นี่แหละ ปลูกคือลุงนี่ละ
เออ
อย่าไปเฮ็ดหลาย คันเฮ็ดหลายมันเมื่อยเจ้าของสุขภาพ
เมื่อยแล้ว
เฮ็ด คันเฮาเฮ็ดส่ำนี่ก็มีความสุขกับส่ำนี่ แล้วก็ได้ขายได้มีแน่ ส่งลูกเรียนได้พุ้นละ
เออ
หมุนเวียนไป เออ สบายใจบ้านเฮา โอ้ย บักกอกเพิ่นเบิ่งแหน่ เพิ่นน่ะ มันสิไปย่างเบิ่งจักหน่อยจักต้น มันสิฮู้โลนจักหน่วย จะไปซิมเบิ่งจั่งสิมาซื้อเพิ่น มันโลนคักๆ บักกอกนะ
บักกอกต้นนี้มันสุกช้า
บ่
ปีใหม่ยังสุก
บ่
แต่ละปีนั่นติ
เก็บบักกอกได้หน่วยหนึ่ง เอามันว่าได้พ่อหล่น
เออ
โอ้ย เอา พูดบรรยากาศ เอาลุง เอา ผมสิบ่กวน เอา อยู่ดีมีแฮงเด้อ ป้ากับลุงเด้อ เดี๋ยวจะมาหาอีกโดนๆ จักเทื่อพุ้นละ บักถั่วเก็บ จักปลูกแนวอื่นพุ้นละ อยู่ดีมีแฮง เอา
เฮ็ดน้ำเฮ็ดไหน
เออ
บ่มีน้ำปีนี้
บ่มีน้ำก็สู้ไป
ก็ปลูกหลายบ่ได้หรอก งัวควายหลาย
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ
เออ มัน
บ่วนบ่ เอาเป็นกำลังใจให้เนี่ยครับ ปลูกถั่ว ถั่วพุ่ม ถั่วปี ถั่วหยังก็ปลูกไป บัว เหล้าน้ำพอง มะเขือเทศ มันแก้ว ผสมผสานกันไป อยู่ดีมีแฮง ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ